ขอบคุณท่านพิธีกร ท่านผอ.วิเชียร ทองน้อย ท่านนายกอบต.วังกระแจะ เจ้าของพื้นที่ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา กรรมการสถานศึกษา ครูอาจารย์โรงเรียนบ้านวังกระแจะตลอดจน ครูอาจารย์ จากสถานศึกษาต่างๆ ท่านผู้ปกครอง และท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพ ทุกท่าน ยังไงก็ตามนะครับความเป็นข้าราชการ ผมก็ต้องรู้ว่ายังไงก็ต้องเจอวันนี้ จะโรงเรียนไหนก็แล้วแต่ เพราะธรรมชาติเขาบอกว่าคนเรามีพบ ก็มีจาก วันนี้เรามางานนี้ ปกติเขาเรียกว่า เป็นงานมุทิตาจิต ถ้าจะแปล ผมก็แปลง่ายๆว่าแปลว่าจิตมุทิตา คำว่าจิตมุทิตาก็หมายถึงว่าเป็นเรื่องของความปรารถนาดี ที่มีต่อกัน วันนี้ท่านผอ.วิเชียร ท่านจะย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ ในฐานะที่ท่านเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราที่นี่4 ปี 7 เดือน 12 วัน ไม่รู้ทานถูกหรือเปล่า ที่เมื่อกี้อาจารย์สุนันท์พูดไว้ ก็อย่างน้อยก็ใช้ชีวิตร่วมกับเราในปีหนึ่ง365 วันถ้า4 ปีก็4 คูณ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา วันนี้ท่านจะเดินทางไป มีเหตุผลนะครับเท่าที่ผมทราบ เพราะว่าต้องไปดูแล บิดามารดา ถึงในวัยหนึ่งจุดสุดท้าย ของหน้าที่บุตรก็คือการดูแลบิดามารดา ได้ทำประโยชน์ที่นี่ตามควร ถึงวันหนึ่งจะกลับไปดูตามภาระหน้าที่ ก็เป็นเรื่องที่สมเหตุและก็สมผล โรงเรียนแก่งระเบิดนี้ผมได้เห็นการเติบโตมา นับตั้งแต่เป็นเขตพื้นที่การศึกษา สมัยท่านผอ.เกียงศักดิ์คงอยู่ ต่อมาก็ผอ.ภานุวัฒน์สุขประเสริฐ แล้วก็มาถึงผอ.วิเชียร ทองน้อย ปี 53 จนกระทั่งถึงปี 57 เวลาผมมาประเมินโรงเรียนมาตรวจเยี่ยมโรงเรียนก็เห็นการก่อสร้างเห็นการเติบโต แม้กระทั่งเมื่อกี้นี้ผมไปเข้าห้องน้ำผมก็เห็นถนนหนทางเรียบร้อยทุกสิ่งอย่างจัดเข้าที่ ทำเสร็จเรียบร้อยก็ไปละ คนมาใหม่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นวาสนาของคนมาใหม่มาถึงก็ไม่ต้องเหนื่อย ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ท่านผอ.วิเชียรมาในรุ่นนั้นเมื่อปี 53 ก็มีผอ.มา บรรจุแต่งตั้งที่นี่เบ็ดเสร็จแล้ว7 คน แต่ก็เป็นผอ.รุ่น เขาเรียกอะไรอาจจะบอกว่าหนุ่มก็คงไม่เชิงเพราะอายุ 40 เศษและ 42 แต่ก็ถือว่าหนุ่มในแวดวงราชการในฐานะผู้บริหารประสบการณ์ในการทำงานถือว่าเป็นคนหนุ่ม คนหนุ่มสิ่งที่สำคัญสำคัญอยู่ที่ไฟแรง ผมไล่ตั้งแต่ท่านผอ.เกียงศักดิ์คงอยู่ผอ.ภานุวัฒน์สุขประเสริฐแล้วก็ผอ.วิเชียร ทองน้อยนั่นต้องการจะบอกว่าความเจริญก้าวหน้าของท้องถิ่นหนึ่ง มันเกิดขึ้นจากการสั่งสมจากรุ่นหนึ่งต่ออีกรุ่นหนึ่งต่ออีกรุ่นหนึ่ง ต้องถือว่าบ้านแก่งระเบิด โชคดีที่ว่าได้ผู้บริหารที่ทำงานต่อเนื่องกันแล้วเป็นสเต็ปแล้วก็มีการพัฒนาเกิดขึ้นเรื่อยๆก็หวังว่าจะโชคดีต่อไปว่าถ้าท่านผอ.คนต่อมาต่อจากท่านผอ.วิเชียร ก็คงจะต้องสืบสานดำเนินการต่อไป เรามาวันนี้เพราะเราเห็นความดีงามของท่าน ผลงานที่เกิดขึ้นตรงนี้ ในขณะนี้ท่านนอกเหนือจากทำหน้าที่เป็นผอ.โรงเรียนแก่งระเบิด ท่านยังทำหน้าที่เป็นประธานเครือข่าย ท่าเสาวังกระแจะ ใช่ไหม ท่าเสาวังกระแจะความเป็นเครือข่ายของเขตของในเขตพื้นที่นี่หมายถึงว่าภายในตำบลโรงเรียนที่อยู่ในตำบลเดียวกันจะร่วมกันช่วยกันคิดช่วยกันทำและก็ช่วยพัฒนา ท่านทำหน้าที่เป็นประธานก็ต้องสะท้อนภาพให้เห็นว่า ผู้บริหารทั้งหลายในเครือข่าย ก็ยอมรับในความตั้งอกตั้งใจในการทำงานฝีมือในการทำงานแล้วก็ทำงานได้อย่างน่าชื่นชม เท่าที่ผมเห็นมาแล้วก็เคยยกย่องว่าเครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายที่เข้มแข็ง ทุกท่านอาจจะบอกว่าเสียดายนะครับ เสียดายที่จะย้ายไป ผมเคยได้ยินผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาพูดว่ามนุษย์เราถ้าเป็นคนทำประโยชน์ ไปอยู่ที่ไหนก็ทำประโยชน์ เพราะนั้นท่านได้ทำประโยชน์ให้กับแก่งระเบิด ท่านได้ทำประโยชน์ให้แก่เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต3เป็นเวลา4 ปี ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ท่านย้ายไปหนองน้ำใสท่านก็ไปอยู่ในวงราชการอยู่ดี เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ดี และท่านก็คงทำประโยชน์เพราะคงไม่เปลี่ยนพฤติกรรมกลางคันอยู่ที่นี่ทำดีไปอยู่ที่ใหม่ทำไม่ดีคงไม่ใช่ อยู่ที่นี่อยู่แก่งอาจจะเชี่ยวหน่อยนะ แต่ไปอยู่นั้นไปอยู่หนอง มันก็น้ำนิ่ง ผมเข้าใจว่าประสบการณ์ของท่านผอ.วิเชียรที่นี่4 ปี คงได้เห็นสิ่งที่ ตัวเองได้ทำแล้วเกิดอะไรขึ้น ตัวเองได้ปกครองคนในโรงเรียนเกิดอะไรขึ้น ได้เห็นบริบทโรงเรียนข้างเคียง ผู้บริหารท่านอื่นทำอะไรเกิดอะไรขึ้น เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้เห็นเขตทำอะไรเกิดอะไรขึ้น ผมว่าประสบการณ์พวกนี้เป็นประโยชน์ในการที่จะต้องทำงาน 42 ปีถ้าหากว่าไปคิดถึงเกษียณตอน 60 ก็ยังเหลืออีก 18 ปีใช่ไหม ยังมีเวลาสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามได้อีกมากมาย วันนี้นะครับพวกเรามาด้วยใจที่รักใคร่ชอบพอและก็ มีความปรารถนาดีต่อกัน ก็คงจะต้องขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านผอ.วิเชียรนับถือ นะครับคุณพระศรีรัตนตรัย นะครับความปรารถนาดีของน้องพี่ทุกท่านที่มาร่วมในงานวันนี้ขอให้เป็นกำลังใจให้ผอ.วิเชียรมีสุขภาพพลานามัยมีกำลังใจกายกำลังใจที่เข้มแข็งพร้อมที่จะทำหน้าที่ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลเป็นประโยชน์แก่ราชการเป็นประโยชน์ก่อชุมชนเป็นประโยชน์ก่อต่อเด็กในฐานะที่เราเป็นบุคลากรทางการศึกษาขอให้มีความสุขในครอบครัว นะครับแล้วก็ขอให้สมตามที่ปรารถนาดูแลบิดามารดาก็ขอให้มีท่านมีความสุขสมหวังที่เราได้ไปอยู่ใกล้ชิดท่านจงทุกประการขอบคุณ
ครับ